สวัสดีครับ ครัวบ้านเรา บายเชฟตั้ม มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ครัวบ้านเรา มานำเสนอวิธีการสอน การทำไข่ครอบนะครับ ไข่ครอบเป็นภูมิปัญญาของชาวจังหวัดสงขลานะครับ วิธีการทำถนอมอาหารนะครับ ไว้ได้กินได้นานนะครับทำจากไข่แดงของไข่เป็ดนะครับ ท่านใดเคยเห็นหรือเคยทำมาคอมเมนต์มา บอกกันได้นะครับ แล้วก็ดูแล้วเป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับครัวบ้านเรานะครับ กับคุณ แม่ราตรีนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธี ทำไข่ครอบนะครับ ไข่นี้แช่แช่น้ำเกลือกี่นาทีครับตอกแล้ว
ประมาณสิบนาทีครับ
อ๋อเอาแต่
เอาแต่ไข่แดงครับ
แช่สิบนาทีแล้วก็
เอามาใส่ล้างเปลือกให้สะอาด แล้วก็เอาข้างในออกให้หมด แล้วก็มาตั้งให้แห้ง แล้วก็มา ใส่ไข่แดงลงไปสองลูก
น้ำนี้น้ำน้ำแช่อะไรครับ น้ำอะไรครับ
น้ำเกลือครับ
น้ำ
เกลือสองกำมือครับ
เกลือสองกำมือ
ต่อน้ำ หนึ่งลิตรครับ
อ่าครับ นี่นะฮะวิธี ไข่แดงสองสองสองฟองนะครับ อยู่ในที่เดียวกันนะครับ นี่นะฮะ แล้วเอามาตั้งพักไว้นาทีครับ
หนึ่งชั่วโมงครับ
พักในในรังไอ้ที่นึ่งนี้ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ไปนึ่งเจ็ดนาที
เสร็จแล้วนะครับ พักไว้ หนึ่งชั่วโมงแล้วจะเราจะมานึ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมานึ่งกันนะครับ นึ่งประมาณ เจ็ดนาทีนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็นำไข่มาตั้ง บนซึ้งที่นึ่งนะครับ แล้วก็นึ่ง เป็นเวลา เจ็ดนาทีนะครับ ปิดฝานะครับ
มีงานทำนะคะ
เวลาเจ็ดนาทีนะครับ เจ็ดนาทีครบแล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเหลืองๆหน่อย เดี๋ยวพอมันเย็นมันก็จะแดงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ